สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ อยู่กับคุณแม่การดานะคะ คุณแม่ลูกสอง วันนี้คุณแม่การดาก็จะเดินทางไปหาหนุ่มนะคะ หนุ่มภูทรายนะคะ เดินทางไปไม่ไกลนะคะ คุณแม่คำแพงกับแสนคำ ไปค่ะ ตามแม่กันดาไปเลยนะคะอ้วนมาก ดูบ้านท้ายก่อน ดูบ้านท้ายก่อนจ้า เดี๋ยวคุณแม่กันดาจะเดินทางต่อนะคะ ขอให้ครั้งนี้มีเบบีนะคะ เชือกที่สามนะคะ อ่า ขอให้ครั้งนี้ แม่กันดาได้น้องให้กับคำแพงและแสนคำ กำลังใจให้ด้วยนะคะบรรยากาศนะคะ แม่แม่บรรยากาศยามเช้า สดใสมากเลยนะคะ สวัสดีนะคะ อ่า สาวกันดามาถึงแล้วนะคะครั้งนี้ถ้าสำเร็จก็จะเป็นครั้งที่หกนะคะแม่แม่ครั้งที่หกภารกิจวันนี้นะคะ คุณแม่การดากับพลายภูทราย ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่หกนะคะแม่แม่มาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ ขอให้รอบปีนี้หมานๆนะคะ จะได้มีสมาชิกเพิ่มมาอีกนะคะคำแพงกับแสนคำจะได้มีน้องเพิ่มเติมนะคะ ครอบครัวเราก็จะได้มีเบบีน้อยนะคะ มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งเชือกนะคะ หรือจะเป็นแฝดก็ดีนะคะ มาลุ้นๆกันนะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่ะเริ่มแล้วนะคะ เริ่มหยอกกันแล้วนะคะขาที่ห้าเริ่มโผล่แล้ว
ข้างหน้ามันจะมือพอดี
อ้าว ได้แล้วได้แล้วค่ะทุกท่าน โอ้ ได้แล้วได้แล้ว สำเร็จแล้วดอกที่หกนะคะดอกที่หก โอ้ อ่าเป็นกรณีศึกษานะคะ และเรียนรู้เรื่องช้างนะคะการผสมพันธุ์ช้าง แช่ไว้นานด้วยค่ะทุกท่านค่ะ แช่ไว้นานมาก โอ้โห โอ้ ไม่ติดรอบนี้จะติดรอบไหนนะคะ สาธุสาธุ พ่อครูประคำเปิดทาง ขอให้ สำเร็จนะคะ อึ๊บ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว รอบที่หกนะคะรอบที่หก อ่ารอบที่หก คำแพงจะได้มีน้องแล้ว อ่าเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้นะคะ จบแยกย้าย กินอ้อยก่อน
เพื่อนแค่นั้นเป่าแล้วเพื่อน มันรอบนี้แล้ว ตาแล้วเฝ้าเนาะ
<laughs> อ่ากินอ้อยก่อน
ตานอนเฝ้ากันเห็นไหมเนาะ
รอบแรกเขาว่ามันจะได้เฝ้าเนาะรอบแรก
เออพอได้นอนเฝ้าสองคนเท่านี้
เป็นเมียมันพร้อมเนี่ยมัน โอ้บ่ดินบ่ยังเลย
บ่ดินมายังเลยกลัวเสากลัวเสาใหม่กลัวต้นไม้
พี่ควานบอกว่า อ่า
สร้างผูก็ไม่ได้ขึ้นยากนะ
แม่กันดานิ่งมากนะคะ พร้อมมากเลย กินอ้อยนะคะ เมื่อเสร็จกิจแล้วก็กินอ้อย แล้วก็จะได้กลับเข้าที่พักนะคะ
สงสัยตัวเมียพร้อม
พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
คือสิมานอยู่เนาะรอบนี้
คือสิมันอยู่แล้วครับรอบนี้ ที่เที่ยงก็สิบ่ได้มาอีกแล้ววันนี้ ก็จะได้นอนเฝ้าอยู่แล้วครับประมาณปีหน้านี่
<laughs> สาธุนะคะ แม่ๆขอให้มันหมานนะคะ
มันหมานเด้อครับ
เกือบเกือบสองปีนะคะ กว่าจะได้ลูกช้างแต่ละเชือกนะคะ เกือบเกือบสองปี อ่า ขอให้มันหมานคำแพงกับแสนคำจะได้มีน้องนะคะ
มีน้องมาแล้วคำเพียงไง ลูกเป็นสาวแล้ว
อืมคำแพงหกปีแล้วนะคะ
หกปีแล้วโอ้
ถ้าถ้าติดรอบนี้นะคะ อ่า
เป็นสาวแล้ว
ก็จะ พ่อพันธุ์ของเราก็จะ อ่า มีสามแบบเลยนะคะ แสนคำก็คือ สีดอแสนสุขนะคะ คำแพงก็พลายทองคำ ถ้าติดเชือกที่สามก็คือพลายภูสายนะคะ พ่อพันธุ์ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ อ่า มาลุ้นๆกันนะคะ
เชื่อง่ายเนาะ บอกง่าย ก็ได้กระติกเลย
โอ้ยลองหานม หนุ่มหาย ลองหาหนุ่มแล้วจ้า อ่ะห้องหานมแล้ว อ่า ภารกิจนะคะ ผสมพันธุ์ช้าง ครั้งที่หกนะคะ ก็ สำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ อ่า ควาน ควานเอบอกจะเอาอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะให้ครบเจ็ดครั้ง เอาเคล็ดเอาเลิกนะคะ จะเอาสักเจ็ดครั้งนะคะ แม่แม่เป็นกำลังใจให้แม่การดาด้วยนะคะ ก็ขอให้ ภารกิจในครั้งนี้นะคะ สำเร็จนะคะ สำเร็จ มีเจ้าตัวน้อยนะคะ เบบี ให้อ้ายแสนคำและ น้องคำแพงนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องคำแพงก็หกขวบแล้วนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่ารอบนี้ติดก็คือ คำแพงก็จะ กว่าจะคลอดก็คือคำแพงแปดขวบนะคะ อ่า ขอให้สำเร็จนะแม่การดานะคะ พายผู้สายด้วยนะคะ แม่รอชมกันอีกประมาณ เกือบเกือบสองปีนะคะ ถ้า ถ้าจะมีน้องนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ แล้วแต่บุญวาสนานะคะแม่แม่เพราะว่า เราก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ อ่า อีหลาเหมือนแม่มากเลยเวลาร้อง อีหลาคำแพงชอบร้องนะคะ เหมือนแม่มาก โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ